สวัสดีครับวันนี้นะครับ RESdevCH Channel นะฮะจะมาทำการรีวิวการใช้ CapCut PC นี่นะฮะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ใช้ตัว CapCut PC ในการตัด วิดีโอหรืออะไรพวกนี้นะครับผมจะใช้อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับแต่วันนี้นะฮะเราจะมาทดสอบนะครับการใช้ CapCut PC ในการสร้าง Subtitle Auto นั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้ผมถือว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็พอผมเห็นปุ๊บผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่สะดวกสำหรับผู้ใช้อย่างเรามากๆนะครับในการสร้างสรรค์วิดีโอแล้วก็การใส่ Subtitle นั่นเองนะฮะวิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับเราได้ทำการ Import นะครับตัววิดีโอนะครับเข้ามาในตัว CapCut PC นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากดที่ตัว Text นะครับนี่ตรงมุมซ้ายนะครับผมแล้วก็เลือกที่ Auto Caption นั่นเองนะฮะการใส่ Subtitle นะครับในวิดีโอนะครับของ CapCut PC นะครับเขาจะใช้คำว่า Auto Caption นั่นเองนะฮะให้เราเลือกนะครับตอนนี้นะครับมันจะเลือกเป็น English นั่นเองนะฮะให้เราเลือกเป็นไทยนะครับ นี่เป็นไทยนะครับผมแล้วก็กดคำว่า create นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่คลิปวิดีโอนี้นี่ครับให้เราทำการกด create ไปนะครับนี่เขาสามารถติ๊กเพื่อ clear current subtitle ได้ด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องเคลียร์เพราะเราไม่มีอยู่แล้วนะครับให้เรากดคำว่า create ไปนะครับกดไป ตอนนี้นะครับระบบนะครับ CapCut PC นะครับก็กำลัง creating auto caption นะครับก็คือการสร้าง subtitle นั่นเองนะฮะมันก็จะ ค่อยๆสร้างขึ้นมานะครับอันนี้นะครับมันเขียนว่า speech recognize นะครับก็คือเขาจะจับจากคำพูดของเรานั่นเองนะฮะในการสร้างตัว subtitle หรือว่า auto caption นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับมีความยาว 59 วินาทีนะครับก็ใช้เวลาแบบเมื่อกี้นี้เลยนะครับก็ไปดูเอาว่าความเร็วขนาดไหนนั่นเองนะฮะ
และนี่ก็คือ Xiaomi Rechargeable
ดูนะครับตอนนี้นะฮะเราจะได้แคปชั่นขึ้นมาตอนนี้ตัว Subtitle นะครับที่อยู่ด้านบนนะครับมันจะถูกจัดวางไว้ในที่ที่ตัวโปรแกรมเนี่ยกำหนดมาแล้วนะครับเราสามารถปรับไซส์หรือปรับอะไรได้นะครับตรงนี้นะสมมุติว่าผมอยากจะขยับมันลงมานะครับตอนนี้มันเขาเรียกว่ามัน select ไว้ทั้งหมดนะครับให้เราลากได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำจะตรงขนาดไหนนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดคำไม่ตรงนะครับเราสามารถแก้ไขได้ด้วยนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน
และนี่ก็คือ Xiaomi Rechargeable Fan นั่นเองนะครับทรงพัดลมนะครับจะเป็นทรงกรวยคว่ำแบบนี้นั่นเอง ด้านหน้าเนี่ยมีความกว้างอยู่ประมาณนึงเลย มีใบพัดแบบนี้นะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ สามารถเอาไปตั้งบนโต๊ะได้ ด้านหลังนะครับก็จะมีปุ่มเป็นปุ่มสำหรับเปิด มีรูสำหรับชาร์จเป็น Type C กดหนึ่งครั้งนะครับผมจะเป็นการเปิดพัดลมกดอีกครั้งจะเป็นการปิดพัดลมตรงปุ่มสีส้มด้านข้างตรงนี้มันเป็นปุ่มที่ยื่นๆออกมานะครับ โดยปุ่มนี้นะครับสามารถกดลงไปได้แบบนี้ตัว
อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับความถูกของมันอยู่ที่ 90% กันเลยทีเดียวนะครับถือว่าใกล้เคียงและสามารถนำไปใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอคำไหนที่ไม่ถูกนะครับอย่างเช่นผมเจอคำนี้นะครับ ภาษาผมอาจจะไม่ดีนะฮะเป็นเสี่ยวมี่นะครับ rechargeable นะครับ จริงๆมันต้องเป็น rechargeable นะครับนี่จากที่ผมใส่เองนะครับ มันควรจะเป็นคำว่า rechargeable แบบนี้นะครับ เราก็สามารถแก้ได้นะครับ โดยการพิมพ์ใหม่เลยนะครับ เป็น rechargeable อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็ mini fan ชื่อจริงๆมันคือ mini fan ด้วยนะ ผมพูดไม่ครบนะครับ แค่นี้นะครับตัวแคปชั่นนะครับ ก็จะเป็นแคปชั่นที่ถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเกิดอันไหนไม่ถูกนะครับ
มี rechargeable fan นั่นเองครับทรงพัดลมนะครับจะเป็นทรงกรวยคว่ำแบบนี้นั่นเองด้านหน้า
นี่เห็นไหม ผมว่า 90-95% เลยนะ เท่าที่ผมดูตอนนี้นะครับ มันเป็นภาษาไทยจากคำพูดของผมเลย
เนี่ยมีความกว้างอยู่ประมาณหนึ่งเลย มีใบพัดแบบนี้นะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ สามารถเอาไปตั้งบนโต๊ะได้ ด้านหลังนะครับก็จะมีปุ่มเป็นปุ่มสำหรับเปิด มีรูสำหรับชาร์จเป็น Type C กดหนึ่งครั้งนะครับผมจะเป็นการเปิดพัดลมกดอีกครั้งจะเป็นการปิดพัดลมตรงปุ่มสีส้มด้านข้างตรงนี้ มันเป็นปุ่มที่ยื่นๆออกมานะครับ
นะครับ เห็นไหมครับว่ายื่นๆออกมานะครับ ตรงนี้เขาไม่ได้ใช้ตัวอันนั้นนะตัวเขาเรียกว่าไม้อะไรสักอย่างนะครับ แต่เขาจะใช้คำซ้ำนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนได้นะครับ เห็นไหมแต่ตัวค่อนข้างจะเล็กนะครับ ยื่นๆนะครับ เราก็ใช้คำนี้ก็ได้นะฮะ เห็นไหมเราก็สามารถแก้ได้เลยนะครับ
โดยปุ่มนี้นะครับสามารถกดลงไปได้แบบนี้ ตัวพัดลมนะครับจะทำการส่ายหน้าแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับสามารถส่าย
เห็นไหมครับคำว่านะฮะนะ นะฮะนะครับ ก็ยังมีคำว่าฮะเลยนะ เห็นไหม โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้ผมบอกเลยว่ามันดีมากๆนะครับ แล้วก็ผมจะลองใช้อีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เราสามารถจอยโปรได้นะครับ เป็นโปรก็คือเราจะได้ฟังก์ชันอะไรพิเศษหรือว่าพวก เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ text template อะไรพวกนี้ที่เป็นโปรพวกนี้เราก็จะสามารถใช้ได้ด้วยนะครับ ก็ แนะนำแล้วกันสำหรับใครที่ ต้องการความสะดวกสบายนะครับ ผมว่าอันนี้โอเคเลยนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เลยได้ Channel สวัสดีครับ